เราจะไปดู วันนี้เราจะดูวิธีแคลคูลัสก่อนนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะเปลี่ยนปากกาก่อน เห็นชื่อก็ไม่อยากเรียนแล้วใช่ไหมวิธีแคลคูลัส แต่ว่ามันไม่ยากหรอกนะ คือถ้าผมรู้เรื่องก็แปลว่ามันไม่ยาก นะเพราะว่าผมไม่ชอบคณิตศาสตร์ อ่ะวิธีแคลคูลัสที่วันนี้เราจะดูกันนะครับมันจะมี2วิธีนะครับ อันแรกก็เป็นวิธีแคลคูลัสแบบตรงๆเลยตรงไปตรงมาเลยนะครับเป็น direct method นะครับ กับวิธีที่2นะครับเขาเรียกว่าเป็นวิธี Lagrange multiplier เขียนผิด นะครับ วิธีแรกเนี่ย คือ direct calculus นะเดี๋ยวเราเริ่มเลยส่วนวิธีที่ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยมันจะเป็น Lagrange multiplier เนาะซึ่งถ้าคุณไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเนี่ยก็เป็นวิธีที่น่าสนใจเลยแหละ ตอนที่ผมรู้จักมันครั้งแรกนี่รู้สึกว่าแบบโอ้คนคิดวิธีนี้มันฉลาดจังเว้ย นะเดี๋ยวค่อยๆดูกันเดี๋ยวเราไปวิธีแรกก่อนเนาะวิธี direct ก่อนนะครับ วิธี direct method นะครับก็ตรงไปตรงมาเลยครับคือ เอาพูดก่อนแล้วกันนะคือวิธี direct method เนี่ยมันคือ ถ้าเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียวนะ เราก็ การหาจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนั่นแหละนะครับการหาจุด minimum หรือ maximum นั่นแหละ calculus ก็คือการเรามีสมการที่แสดง ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตามกับตัวแปรต้นใช่ไหมเราอยากจะหาว่า จุด x y จุดไหนที่จะให้ค่า y เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนะครับเป็นจุด optimum นะครับ วิธีทำของเราก็คือเราก็ diff มันใช่ไหม diff มันแล้วก็จับให้ความชันเท่ากับศูนย์นะเพราะว่า จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของกราฟอ่ะมันเป็นจุดที่มีความชันเป็นศูนย์ใช่ไหม ถูกไหม ยังนึกภาพตามออกอยู่ไหมเนี่ย เช่นสมมุติถ้าเกิดเรามี แบบเมื่อกี้นะครับ สมมุติมีตัวแปรตามมีตัวต้นนะครับ แล้วก็เราจัด รูปของสมการตัวแปรตามเป็นฟังก์ชันของตัวแปรต้นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ลักษณะความสัมพันธ์ของ ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามของเราอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไหม คำว่า แล้วก็ผมต้องโน้ตเอาไว้ตรงไหนดีเนี่ยคำว่าเอาแปะไว้ข้างๆนี่เนาะ จริงๆวิธีทำความเข้าใจง่ายๆอ่ะมันก็คือ จุด optimum เนี่ยอาจจะเป็น จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดอันนี้มันอาจจะเป็นประสิทธิภาพสมมตินะ ก็แน่นอนว่าเราอยากได้ประสิทธิภาพจุดที่มันสูงสุดใช่ไหมถูกไหมครับเพราะนั้น จุด นี้ นะครับ ตรงนี้คือจุด optimum เรา โอเคไหมทีนี้จุด optimum เรามันก็จะตรงกับจุดที่เป็นจุดสูงสุดใช่ไหม ถูกไหมครับซึ่งในทางแคลคูลัสเนี่ย เดี๋ยวนะผมวาดรูปอีกอันนึงประกบไว้ข้างล่าง อุ้ย สำหรับอีกกรณีหนึ่งมันอาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นกรณีที่ y เนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ตลอด อายุ โครงการนะ อย่างอันเนี้ยจุดที่จะเป็น optimum ก็คือจุดนี้ ถูกไหมครับก็คือ จุด optimum ก็จะเป็นจุดที่เป็น minimum cost นะอาจจะเป็น minimum life cycle cost อย่างข้างบนนี้อาจจะเป็น maximum efficiency อะไรเงี้ยนะอาจจะอธิบายแบบนี้นะครับ โอเคไหมอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเราต้องการหาจุดสูงสุดต่ำสุดนั่นแหละนะครับ ผมก็เขียนแบบทบทวนหน่อยเนาะ อุ้ย ในทางแคลคูลัส เราหาจุด สูงสุดนะครับ หรือ ต่ำสุด นะครับ ด้วยการ หาว่า จุด x เท่ากับเท่าไรนะครับ ที่จะให้ค่า y min หรือ y max ใช่ไหม โอเคไหมครับทีนี้ก็ณจุดนั้นก็คือ ถูกไหมครับมันคือจุดที่ความชันเป็นศูนย์ใช่ไหม นึกออกไหม ก็คือจุดที่ dy by dx อ่ะมันเท่ากับศูนย์เนาะ อันนี้พอเก็ตใช่ไหมครับก็คือถ้าดูจากรูปเมื่อกี้เนี่ยก็คือ จุด อย่างกราฟตรงนี้ตอนที่ x มันเริ่มเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความชันมันก็จะสูงใช่ไหมความชันเป็นบวกที่สูงใช่ไหมครับ จากนั้นพอเราเดินไปเรื่อยๆในความชันมันก็จะเริ่มลดลงลดลงลดลงจนกระทั่งถึงจุดที่มันเริ่มวกกลับนะครับจุดที่มันวกกลับก็จะเป็นจุดสูงสุดใช่ไหมแล้วคราวนี้ความชันมันก็จะเริ่มกลับทิศละกลายเป็นความชันเป็นลบแทน นึกออกไหมครับนั้นจุดที่ความชันมันกลับตัวจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่มัน เปลี่ยนแนวโน้มเนาะอย่างรูปบนก็จะเป็นรูปที่มันเปลี่ยนแนวโน้มจากความชันเป็นบวกกลับมาเป็นความชันเป็นลบใช่ไหมอันนั้นเราก็จะได้เป็นจุดสูงสุดมานะครับ แต่ว่าถ้ากราฟด้านล่างเนาะกราฟด้านล่างมันก็จะเป็นที่ทางตรงข้ามนะครับจุดที่เป็นจุดกลับตัวตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดถูกไหมความชันเริ่มขยับจากลบมากใช่ไหมครับเป็นลบน้อยลงลบน้อยลงลบน้อยลงนะครับจนกระทั่งกลายเป็นศูนย์เนาะเสร็จแล้วเป็นศูนย์ปุ๊บแล้วมันเริ่มกลับทิศของความชันใช่ไหมความชันก็จะเริ่มเป็นบวกน้อยบวกมากบวกมากบวกมากขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหมครับ นั้นวิธีหาก็เลยใช้วิธีนี้นะครับก็คือหาว่าจุดไหนที่ ความชันเป็นศูนย์ก็จุดนั้นแหละเป็นจุด minimum หรือ maximum นะครับซึ่งก็เป็นจุด optimum ของเรานะครับ ทีนี้ แถมไปอีกนิดนึงนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าจุดนั้นเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนะครับ จะรู้ได้ไงว่าจุดที่ความชันเป็นศูนย์น่ะ เป็นจุดที่ เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนะครับ ยังจำแคลคูลัสได้ไหมครับทำไงนะเราถึงจะรู้ว่าจุดนั้นเป็น จุดที่ความดันจุดที่ เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุด ยังจำแคลคูลัสได้ไหม เราต้องดูอะไรครับ เราต้องไปดูอะไร ต้องไปดูที่การเปลี่ยนแปลงความชันนะครับการเปลี่ยนแปลงความชันคืออะไรอ่ะ การเปลี่ยนแปลงความชันก็คือเราก็เอาความชันไปเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x อีกทีหนึ่งใช่ไหม ถูกไหมดูว่าความชันมันเปลี่ยนยังไงเมื่อ x เปลี่ยนใช่ไหม ซึ่งมันก็กลายเป็นไอการหาอนุพันธ์อันดับที่2ใช่ไหม ถูกไหมครับ ถ้าการเปลี่ยนแปลงความชันนะครับ ถ้า การเปลี่ยนแปลงความชันเป็นบวก เป็นไงครับ แล้วถ้าการเปลี่ยนแปลงความชันเป็นลบเป็นไงครับ กลับมาดูรูปนี้อีกที อันนี้ความชันเราเป็นบวกอยู่ใช่ไหมบวกมากใช่ไหมครับ บวกมาก บวกมากเป็นบวกน้อยลงบวกน้อยลงบวกน้อยลงนะครับจนกระทั่งกลับตัวเป็นศูนย์แล้วก็เริ่มติดลบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนี้ทิศทางการเปลี่ยนแปลงความชันเป็นไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ มองออกไหม ความชันจากเดิมเป็นบวกมากเป็นบวกน้อยลงเป็นบวกน้อยลง จนกระทั่งเป็นศูนย์แล้วก็เริ่มเป็นลบ แล้วก็เริ่มเป็นลบแล้วก็เป็นลบมากขึ้นลบมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงความชันนี้เป็นไปในทางที่ เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือเป็นลบ มองออกไหมเนี่ย จากบวกเป็นศูนย์เป็นลบ โอเคไหมก็คือเป็นไปในทิศทางที่ลดลงใช่ไหมเป็นไปในทิศทางที่ลดลงก็คือ ตัวนี้นะครับ โอเคไหม ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นอันนี้ความชันเดิมเป็นลบนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วค่อยๆเพิ่มเป็นบวกเป็นบวกเป็นบวกมากขึ้นเรื่อยๆไอ้อย่างเงี้ยการเปลี่ยนแปลงความชันมันเป็นไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือ อนุพันธ์อันดับที่2หรือว่าการเปลี่ยนแปลงความชันเมื่อ x เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าตรงนี้มันจะให้จุด ต่ำสุดเรามานะครับ get ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือทบทวนแคลคูลัสที่เราเรียนมานะครับ คือถ้าเราอยากจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดหรือว่าจุด max จุด optimum ใช่ไหม ประการแรกเราต้องหาก่อนว่าจุดไหนที่ให้ความชันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ จากนั้น อันนี้เราจะรู้ก่อนแล้วว่าจุดนี้ต้องเป็นไม่จุดสูงสุดก็ต่ำสุดแน่ๆแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุด เราต้อง diff อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ดูว่าทิศทางการเปลี่ยนแปลงของความชันมันเป็นไปในทิศทางไหน ถ้าความชันขยับจากลบเป็นบวก ใช่ไหมก็แปลว่าเราจะได้จุดต่ำสุดมา แต่ถ้าความชันขยับจากบวกมาเป็นลบนะครับ ก็เราจะได้เป็นจุดสูงสุดมา โอเคไหมครับ เนาะประเด็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะ มีการอธิบายในรูปทั่วไปอยู่นะครับ ว่า ถ้าเกิดมันไม่ได้มีแค่ตัวแปรเดียวล่ะ เราจะอธิบาย concept เรื่องการหาจุด optimum ได้ยังไงเนี่ยนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะใช้ช่วงเวลาถัดไปสักเล็กน้อยนะครับ ผมจะเขียน โน้ตลงมาให้ดูแล้วกันเนาะถ้าเป็นรูปทั่วไปที่แบบ มีหลายตัวแปรเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมใช้เวลาเขียนตรงนี้นิดนึงนะ ก็ ของคุณไอ้นี่ก็ได้ของคุณอาจจะ พักกินน้ำเดินไปเข้าห้องน้ำสัก5 นาทีก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเขียนอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติถ้าดูในรูปทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นกรณีทั่วไปเนาะ ที่ ตัวแปรตามนะครับ ขึ้น อยู่ กับ ตัวแปรต้น หลายตัวเนาะ เราก็จะเขียน เราจะเขียน objective function น่ะก็เป็นรูป ว่าตัวแปรตามเนาะขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นหลายตัวนะครับ เนาะเราก็จัดรูป objective function นะครับ ก็ให้มันเป็น ฟังก์ชันของตัวแปรต้นหลายตัวนะครับ เนาะไปเรื่อยๆนะแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีตัวแปรต้นทั้งหมด n ตัวก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็หาจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใช่ไหมครับ เราก็ ดิฟมันครับ เนาะแต่ว่าเนื่องจากมันมีตัวแปรต้นหลายตัวเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราก็ต้อง diff เทียบกับตัวแปรต้นทุกตัวนะครับ เนาะแล้วก็จับเท่ากับศูนย์แบบกรณีตัวแปรเดียวนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะหาว่าจุด ว่า เดี๋ยวเอาใหม่เพื่อที่หาจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ก็ เวลาเราเขียนสัญลักษณ์ทางแคลคูลัสเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นอะไรทำนองนี้นะครับ ใช่ไหม เราก็เทียบมันไปทุกตัวเลยไงเอาฟังก์ชันเทียบกับตัวแปรตัวที่1โดย ถือว่าตัวแปรอื่นเป็นค่าคงที่ไปก่อนนะครับก็ดูว่าตัวแปร x 1เปลี่ยนแล้ว ฟังก์ชันเปลี่ยนยังไงนะครับถัดไปเรา diff เทียบกับ x 2ใช่ไหมก็คือ ถือว่า x 2เป็นตัวแปรแค่ตัวเดียวแล้วตัวแปรตัวอื่นๆก็ถือว่าเป็นค่าคงที่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่า x 2เท่าไหร่ที่ทำให้ฟังก์ชันมันต่ำที่สุดนะครับแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ จนครบตัวแปรต้นทุกตัวนะครับ จังหวะสุดท้ายก็จะเป็นการ ถามว่าx ตัวสุดท้ายเท่ากับเท่าไหร่นะครับถึงจะทำให้ฟังก์ชัน มีค่าต่ำสุดหรือสูงสุดนะครับ โอเคไหมครับแล้วก็อันนี้มันก็จะต้อง แล้วเราก็จะต้องแก้ระบบสมการนี้นะครับ พร้อมๆกันหมดนะครับถ้าเราพอนึกกรณีเทียบเคียงได้เนี่ยลองนึกถึงกรณี ของการ derive การทำ curve fitting อ่ะจำได้ไหมที่เรา fit curve เส้นตรง fit curve polynomial กำลังสองกำลังสามกำลังสี่อ่ะ เข้าไปหา เข้ากับชุดข้อมูลเราอ่ะมันก็จะต้องมีการทำอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเราต้องหาว่า สัมประสิทธิ์ เท่ากับเท่าไหร่ถึงจะทำให้สมการเราเนี่ยให้ error น้อยที่สุดอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นทรงเดียวกันเลยนะไอเดียเดียวกันนะครับงั้นเราก็ต้องแก้ระบบสมการพร้อมๆกันนะครับ จากนั้น ก็เหลืออีก step หนึ่งก็คือถ้าอยากรู้ว่า มันเป็นจุด minimum หรือ maximum เราก็ต้อง diff อีกทีหนึ่งนะครับ นะก็ต้อง diff อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะได้สิ่งที่เรียกว่า Hessian matrix นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเริ่มเป็นแคลคูลัสที่เริ่มปวดหัวแล้วก็ แต่ก็เขียนเอาไว้เป็นตัวอ้างอิงก็แล้วกันนะครับ Hessian matrix ก็ทรงมันก็จะเป็นแบบ เทียบกับ x 1ใช่ไหม แล้วก็ เทียบกับ x 1 x 2อ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ตัวหนึ่งก็จะเป็น f อันนี้เหมือนนี่เลยแหละ เหมือน ตอนที่จะ fit polynomial กำลัง n เข้ากับ หรือว่า fit multiple linear regression นะเข้ากับชุดข้อมูลนะเนี่ยคุณจะได้สมการที่มันออกมาทรงประมาณอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้จะเป็นเทียบ x 2เทียบ x 1เพราะเมื่อกี้ผมเขียนตกไปนิดนึง ตรงนี้เทียบกับ x 2 2ครั้งอะไรอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะไล่ไปเรื่อยเลยนะครับ จนถึง step สุดท้าย อันนี้เทียบกับ xn กับ x 1อันนี้ก็จะเป็น เทียบกับ xn นะครับกับ x 2แล้วก็ มันก็จะไปของมันเดี๋ยวนะ มันเป็นเมทริกซ์เนี่ยเนาะ มันไม่ต้องมีคอมมา อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ diff เทียบกับ x 1กับ xn อะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็จะไปของมันเรื่อยๆ นี้ก็จะเป็น diff เทียบกับ x 2นะครับ แล้วก็ diff เทียบกับ xn อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไล่ของมันลงมาเรื่อยๆ ก็จะมาจบตรง xn ไม่ใช่ xn ทั้งหมดกำลังสองมันก็จะไล่ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเมทริกซ์ เนาะแล้วก็ เหมือนหลักคิดเมื่อกี้นะครับ ถ้า secondary derivative นะครับ เป็นบวก อันนี้เราก็จะได้ จุด minimum ถ้าเป็นลบนะครับ ก็จะได้ จุด maximum นะครับ โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็นไล่เรื่อง direct calculus นะครับ